คุ้มค่าจัดหนักจัดเต็ม ของแถมที่ท่านได้ทั้งหมด ไฟฉายสุดวินเทจบล็อก 40 ตัวชุด ไอว่าคีมล็อก 10 นิ้ว เวอร์จิน ใบตัดเหล็ก 5 ใบ ใบขัดกระดาษทราย 5 ใบ ผ้าขัดขนแกะ 1 ใบ หกเหลี่ยมหัวบอล 9 ตัวชุด มีดตัดกระจก 1 ชุด ชุดอุปกรณ์ 9 ตัวชุด กล่องดำ 1 ชุด แป้นขัดและข้อต่อ 1 อัน ทั้งหมดนี้จัดเต็มไปกับ สว่านไร้สาย 3 ระบบ 128 โวลต์ SJ ด้านบนมอเตอร์สามารถปรับความแรงได้ 2 ระดับตามแรงกด ระดับที่ 1 0 ถึง 500 รอบต่อนาที และระดับที่ 2 1,700 รอบต่อนาที ปรับการใช้งานได้ 3 ระบบ 1. ระบบขันสกรู 2. ระบบเจาะสว่าน 3. ระบบเจาะกระแทก เพื่อการใช้งานอย่างเหมาะสม เช่น เจาะไม้ เจาะเหล็ก ขวานรูเหล็ก ขวานรูไม้ ขวานกระเบื้อง เจาะปูน ขันน็อต ขันบล็อก ขันที่แคบ พร้อมการปรับแรงบิดได้ถึง 25 ระดับแรง torque และลืมไปซะเถอะเรื่องดอกจำปา เพราะสว่านตัวนี้ใช้แบบหัว keyless มือหมุนได้ทันทีทันสมัยกว่าเดิม ขนาดดอกจับหัวสว่าน keyless มีขนาด 10 มิลลิเมตร ปรับทิศทางซ้ายและขวาในการหมุนของดอกสว่าน ไฟ LED ส่องสว่างเวลาใช้งาน ห้ามส่องตาไม่งั้นตาจะบอด แบตเตอรี่ 128 โวลต์ 8,000 มิลลิแอมป์ทางเราจัดให้ 2 ก้อน ไม่คุ้มก็ให้รู้กันไป ที่ชาร์จแบตเตอรี่แบบ fast charge ที่ชาร์จไวมาก ของแถม box set สินค้า SJ มีดังนี้ ตัวเครื่อง แบตเตอรี่ 2 ก้อน ที่ชาร์จแบบ fast charge ดอกสว่านเจาะเหล็ก 3 ชิ้น ดอกเจาะไม้ 3 ชิ้น ลูกบล็อกขนาด 5-13 มิลลิเมตร และข้อต่อกระดูกงู 1 ชิ้น 100 ท่านแรกเท่านั้น ก่อนสินค้าจะหมดสนใจ inbox